มาดูกันต่อครับ มาดูป๋าเหลา เนี่ย เสียงตู้มันลั่นครับนี่ นี่ ตู้มันลั่นมากเลย ตุ้ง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  เนี่ย มันกินข้าวล้มไม่ได้แน่นอน โดดเข้าไปคักๆ ยาน่ะ โดดคักๆ โอ้ เร่งเครื่องแล้ว เร่งเครื่องแล้ว มันลั่นตลอดเลยเนาะ โอ้ มึงแล่น แล่นแล้วบัดนี้ แล่นแล้วบัดนี้ พูดแล้วลูกน้องถือกุญแจแล่นนำก้นแล้ว โอ้ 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 มาดูฟางบินไหม มันไม่บินนะครับเนี่ย มันไม่บิน แต่มาดูข้าวนะครับ มาดูข้าว ข้าวก็ค่อนข้างเขียว ไม่น่าเกลียดนะ แค่นี้ แต่ว่า ถ้าได้ลมอีกสักหน่อยน่าจะดีนะ นี่เพิ่งลงวันแรกครับ วันแรกแหกหมานเลย คุ้มกับการกลับมาผมนะครับ รถผมไม่ได้เกี่ยวทางหัวปอดมันบ่เกี่ยวกันได้ มาถ่ายป๋าเหลาพอ เออ มาดูรางกุญแจครับ ทั้งบล็อกแบต บล็อกไฟฟ้า บล็อกหยัง ไขควงกุญแจ ครบเบิด เนี่ย ตู้มันลั่นมากครับ เสียงตุ้งตุ้ง ตุ้ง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  ถ้ากินล้มนี่หมดสิทธิ์เลยครับ ติดตู้แน่นอน มันลั่นเกิน เป็นนำหยังนี่ ผู้ใดฮู้แน่นี่ โอ้ โอ้ มาดูการโยกเลี้ยว จะวิ่งดีมากเลยนะ ดู เลี้ยวเบาด้วย ข่อยได้กินสายพานใหม่เดี๋ยวนี้ ข่อยได้กินสายพานใหม่ เดี๋ยวป๋าเหลาสิได้กินมา เอา เอา ยังใหม่วะ เบาลุง เบา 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 มันไหม้เว้ย เห็นบ่นี่ เอายังว่ามันไหม้เว้ย <laughs> สั้นที่ละดูดแต่ยาบ่ได้กินสายพานเลยบัดนี้ เลิกแม่เว้ย <laughs> มันขึ้นมาทันบ่ลุง มันขึ้นมาทันบ่ ขี้รีบบ่นี่ แม่นบ่ นี่เออ มันสกปรกเลยเห็นบ่นี่ เรียบร้อย แต่ว่าข่อยว่าลมมันบ่ได้แหม มันเป็นผงเป็นผงขึ้นมาเลยไหมลุง ข่อยว่าลมมันคอยแหม นี่มันเป็นขี้ผงขี้ผงขึ้นมาแล้วมันก็ติดสายพานใหม่เลย
เปิดพื้นยังวะ
ฮะ
เปิดพื้นยังวะ
ไรอีกวะ รอบเท่าไหร่ ข่อยกำลังสิย่อง กำลังสิคล่องเลยว่าหั่นเบิ่ง เอาถอยไปใส่กระแท ถอยไปใส่กระแท เออ รถแห่งแต่คันใหญ่คันสูงอยู่ อันผู้เอกไปใส่ละผู้เอกอะ เออ
เป็นหยังวะนาย
เขาว่าลมคอยวะลุง ฮะ ลมมันคอย
แต่มันก็คอยอยู่ แต่ว่าเบิ่งอยู่ด่างมันก็พวกปิ๊บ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 
เพราะว่ามันขึ้น มันเป็นผงแห้งไหม
นั่นแหละ บักสับปะเลอมันคือจึงพุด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 ดีแท้
มันมากินคือเจ้าของซี่ สับปะเลอ มันบ่ได้กินแล้วเร็วคือเจ้าของซี่ ต้องแนงต้องแนงต้องแนง มันไปต้องแนงต้องแนง
นี่ปัดมันคือว่าคักแท้
โอ้ย ถามข่อยเบิ่งมาหยัง เขาผู้ๆ มันค้านมันเต่านี่ แม่นบ่ได้กินคือลุงหยังนี่ อันนี้แล่นปันรถคล่อง
ว้าย
<laughs> ตู้นี่จะมันตุ้ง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 อยู่
นี่แต่ว่าตู้
พาตู้ไหม เอารับสมัครสร้างตู้นะครับ เป็นหยังมันคือลั่นเนี่ย
ไปด่าด้วยเลย
เดี๋ยว มันเป็นหยังวะ
มันเป็นหยัง กูคือสาย โอ้ เอา เขาเปิดตู้ ปิดตู้แบบนี้
หยัง
ของกูจะมาปิดตู้ไว้
พัดลมนะ ใส่
หมุนแม่นออกเลยเป็นหยังไง นี่ว่ามันปิดอยู่กี่ พี่
บ่เท่าไรดอก คือปิดซ้ำนี่
เออ
เอาลง เอาลงซั่น ไล่แม่งรอบไม่โลด ให้มันแห้งๆ โลด มันบ่ออกดอก
มันติดขี้เฟี้ยงบ่
ใส่มันดันขึ้นบ่
ฮะ
ดูรอบพัดลมก่อน โอ้ย พัดลมกับปานนี้แล้วเนาะ พัดลมก็รอบจัดปานนี้แหละ
เดี๋ยวดึงออกเลยครับ นะ คือพ่วงมันตีตัวว่ามันมือจกบ่ได้ ตัวต้องเอาคือพ่วงไว้น่ะ
เตาะตัวรางไหม เปิดฝารางเลย ให้มันไหลถิ่มโลด
ฝารางอยู่ไหนอีก
ก็นั่นนี่ บ้องขี้รีบไหม
โอ้
เตาะขึ้นเลย แง่ออก
เอาคือพ่วงมานำ
นี่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ฮอยเพิ่นลักแก้ไหม เบิ่ง ให้เบิ่งสูตรอาจารย์นี่ ข่อยนี่ เบิ่งนี่
โอ้ย
เพิ่นลักแก้นี่ไหม เห็นบ่นี่
เอาไปพ่วงมันเด้อ
เนี่ย แก้นี่ใหม่ ฝั่งนี้ก็แก้ใหม่ ฝั่งนี้ก็เฮ็ดใหม่เบิดตัวนี้ เฮ็ดใหม่เบิดเลยนี่ ตัวนี้น่ะมีผลมากเลยนะ ใครว่าไม่มีผลนี่ มีผลมาก
มันบ่ได้มีปัญหาแล้วแหละ
ฮะ
ปากมันก็บ่มีปัญหาแล้ว
ปากกินดีด้วยเหรอ
ไม่
เสียแต่ตู้นี่แหละ
แต่ตายนี่ปากเปียด ตู้นี่เขาบ่ได้เฮ็ดเด้ มื้ออื่นกูเฮ็ดเบิด
<laughs> แหม ไปแกะออกให้หยังเนี่ย มันคืออุยุอัญญะสิ
แหมกัน
มันบ่แม่น มันต้องมามีเปอร์เซ็นต์แหม
เนาะ
ระดับอาจารย์นี่
มึงไปมึงกูบ่ตากูเลย เบิดมื้อบ่ได้ดึงจักเส้น
<laughs>
โอเค ก็อยากเกี่ยวนำหมู่เนาะ ตัวนี้กูเฮ็ดอยู่แต่ตัวเกิดเขาสิเกี่ยวบ่ล่ะ
<laughs> เออ ข่อยยังบ่ทันได้เกี่ยวดอก อย่าฟ้าว มื้ออื่นข่อยสิได้เกี่ยว ข่อยบ่แล้วดอกมื้ออื่น
บ่ได้เกี่ยวแล้ว แต่รถแม่เฒ่าก็แดกจนเบิดล่ะ
<laughs>
เออ มึงจะได้ไปกินต่อเด้อหมู่เพชรนี่ มันติดตู้ได้ไง
ตู้มันลั่นแฮงกันยังวะ เจ้ากินลมบ่ได้ดอกจังซี่
มึงว่านี่บ่ลั่น
เอ้า
แต่ว่าติด
เอ้า ติดเลย เบิ่งใบโตเฟียงให้ก่อนนะ เป็นจังได๋นี่
เบิ่งเนี่ย อาจารย์ อาจารย์พูดกับพูดไหม
โอ้ ก็พวกก็ได้จกนำหมู่อยู่เด้อ ก็โจดก็ได้ เอ้า มันคือหนีบ มันหนีบเทิงบ่ลุง มันหนีบเทิงคือคันเก่าเจ้าบ่ บักโตกันขึ้นเทิงเจ้าไหน โอ้ย มีแต่แนวเป็นครับ ก็เป็นโรงงานวันแรกครับ มันก็มีจุกจิกธรรมดาธรรมศาสตร์ แต่อีกปีหน้าก็คล่องครับ ปีนี้บ่ให้คล่องดอก ปีนี้เสียให้ถ่ายเล่นซื่อๆ ป๋าเหลาบอก เออ ปีนี้เอาจักร้อยลุง ปีนี้เอาจักร้อย
ทีนี้เอาจัก 60 ไร่นี่
60 ไร่ โอ้ บ่สมศักดิ์ศรีเลย ปานนั้นเฮามาขอเกี่ยวแบ่งครึ่ง บ่ยอม ว่าเสียเปรียบ มึงแต่ว่า 5 ไร่ตั้งแต่เช้าจนว่าบ่าย 2 แล้วนี่ เบิ่งเนี่ย จะออกจักโมงมื้อนี้
ก็ออกมาว่าหั่น
แม่นบ่
ว่าเจ้ากูสิเฮ็ดแล้ว ตัวเดียวมันหนัก หนักแต่มึงว่า
บ่ เบาดิ พลิ้วเลยแม่ เวลาเลี้ยวแม่ เลี้ยวเบาคัก พลิ้วคัก ป้าไปขายบักสัปเหร่อคืนเด้อป้านี่ ขายมันคืน เอาครึ่งหนึ่งพอว่าซั่น เอาลงไปคืนเลยบักสัปเหร่อ เอาเกี่ยวก็บ่เห็นมันเป็นหยังสิเด้ลุง ตอนมันเกี่ยวก็ไปเบิ่งมันอยู่
กูก็งึดอยู่
มันบ่ได้งอแงคือของเจ้าเกี่ยวเด้ อันนี้ว่าข้าวยืนๆ มึงตัดแต่คอก็ยังเป็นเนาะ หาไปพ้อข้าวล้มนี่ เจ้าสิบ่ได้ข้อยเกี่ยวแทนเพิ่นบ่
ข้าวล้มแล้วกูมา
มาเฮาเกี่ยวนำกัน เกี่ยวแบ่งครึ่งกันเลยมา
โอ้ มึงบ่เปรียบกูบ่
ย่านแต่ลุงเนี่ยเสียเปรียบจักหน่อยอยู่ เดี๋ยวลองครับ